ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำพาทุกท่านนะครับ มารับชม Porsche 958 นะครับ Cayenne เป็น RUF นะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ RD30S นะครับ รถคันนี้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวระบบ Wireless Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ MirrorLink นะครับ ควบคู่กันกับตัวกล้องมองหลังประสิทธิภาพสูงของ QCAM นะครับ สินค้าทั้งหมดเนี่ยที่เราติดตั้ง 100% Made in Korea นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ผมจะให้รับชมในส่วนของกล้องด้านหลังกันก่อนนะฮะ กล้องตัวนี้เนี่ย จะมีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ มีเส้นบอกระยะเป็น dynamic แล้วก็แสดงสถานะ PDC Sensor นะครับ เดี๋ยวการใช้งานเราไปรับชมด้านในรถกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ผมก็นำทุกท่านเข้ามาอยู่ใน Porsche Cayenne นะครับ ตัว RUF ตัวพิเศษนะครับรถคันนี้เนี่ยเดิมมาพร้อมระบบ Infotainment แบบ PCM 3.1 นะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวระบบ Wireless Apple CarPlay นะครับ Android Auto แล้วก็ตัวระบบ MirrorLink เข้าไปนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในหน้าเมนูหลักที่เป็นเมนูของระบบ PCM เดิมนะครับ สินค้าทั้งหมดเนี่ยเราเลือกใช้เป็นของ QDIS เป็นค่ายที่ผลิตตัวโมดูลต่างๆเนี่ยอยู่ในประเทศเกาหลี 100% นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวในการใช้งานนะครับ เราเพียงแค่กด source นะครับ เลือก auxiliary โทษนะครับ กด source เลือก auxiliary นะครับ จากนั้นเนี่ยเราทำการสลับเข้าไปอยู่ในหมวดของ wireless Apple CarPlay นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมนำโทรศัพท์มือถือ Apple เข้ามาเพื่อเชื่อมต่อไร้สายเข้าไปนะครับ เรากดปุ่ม Navi ค้างนะครับ ภาพจะปรากฏแบบนี้ ก็จะเป็นในหมวดของการใช้งานระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายทั้งหมดเลยนะครับ หน้าเมนูตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดึงข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือเราออกมาให้ปรากฏในส่วนตรงนี้นะครับ การใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเราว่าตัวไหนเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับระบบ Apple CarPlay ได้มันก็จะดึงขึ้นมา เช่น Apple Music นะครับ Google Map Line Spotify YouTube Music อ่ะทีนี้หน้าเมนูหลักของตัวระบบ Apple CarPlay เนี่ยจริงๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีแผนที่ควบคู่กันกับตัวที่เป็น Apple Music นะครับ การสั่งงานเนี่ยเราใช้ Touch Screen เดิมของตัวระบบ PCM ได้เลยนะฮะ Google Map ครับสมมุติเราค้นหาสถานที่ถ้าเราต้องการจะไป2 ดินไทยแลนด์เราเลือกตกลง กดเริ่มต้นครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 38
เนี่ยครับเขาก็จะคำนวณเส้นทางให้เรา
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยสุขุมวิท 38 เข้าสู่ซอยพระยาศรีสอนราชภักดิ์แล้วเลี้ยวซ้าย
เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Google Map นะครับสมมุติเราต้องการจะฟังเพลงควบคู่กันไปด้วยนะฮะเราเลือก Apple Music ครับกด Play เนี่ยครับใช้งานควบคู่กันไปได้เลยเราวิ่งไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาก็จะทำงานควบคู่กันไปได้นะครับค่อนข้างจะง่ายนะครับทีนี้เรามาดูถึงในส่วนของกล้องมองหลัง เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพจะตัดแบบนี้ขึ้นมาให้เราเห็น จะเป็น PDC sensor นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้า parking brake หรือว่าเบรกมือไฟฟ้านะฮะ ตัว PDC sensor ตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในหมวดของระบบ PCM เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ แต่ตอนนี้ผมปลด parking brake หรือว่าเบรกมือไฟฟ้าออกก็จะกลายเป็น PDC sensor นะครับ ระบบพวกนี้เนี่ยเป็นระบบการทำงานของ Porsche ทั้งหมดเลยนะฮะ เราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นจะเลี้ยวตามนะครับ อันนี้คือ PAS function นะฮะ เราคืนเกียร์ครับ เป็น D เป็น N เป็น P ภาพจะตัดกลับเข้ามาสู่ในหมวดการที่เราเล่นอยู่ก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในส่วนของระบบ Wireless Apple CarPlay นะครับ ถ้าเราต้องการจะกดออกนะครับ กดออกไปที่ Home ท่านจะเห็นเลยว่าหน้าเมนูจริงๆเนี่ยจะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในหมวดใหม่นะครับ จะมี Android Auto ที่เป็น Wireless อีก แล้วก็มี Mirroring อีกนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ ตัวระบบ Android Auto นะครับ โทรศัพท์ Samsung นะครับ ตัวนี้เป็น Wireless เหมือนกัน
ได้เลยเมื่อใช้พรีเมียม
หน้าที่เป็นหน้า แอปAndroid Auto จะต่างกันกับ ตัวระบบ CarPlay โดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะแต่ละค่าย จะทำเมนูออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ในตัวส่วนของหน้าของระบบ Android Auto เนี่ยจะขึ้นเป็นแอปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โทษครับ ให้เราเลือกเห็นไหมฮะ Spotify Tidal นะครับMessage นะครับ Google Map Messenger นะครับ ก็จะมีหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างโฮมของเขาคล้ายๆตัวที่เป็น Apple CarPlay เหมือนกัน Google Map นะครับ อันนี้ฟังเพลงผ่านไทยอันนี้น่าจะเป็น Spotify อยู่นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มกดบนพวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับ การนำทางการทำอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ให้เห็นถึงว่าใช้งานตัว Android Auto ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นการใช้งานในส่วนของ Mirror Link นะครับ เราสามารถที่จะ dump screen ตัวสมาร์ทโฟนเราเนี่ยที่เป็น iPhone นะครับ ให้ไปปรากฏบนมอนิเตอร์ของระบบ PCM ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัว YouTube เนี่ย ในตัวระบบ Apple CarPlay ไม่มี นะครับ เนี่ยครับ เราสามารถ dump screen ขึ้นไปนะครับ
ไปเป็น AUX ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเข้าที่ระบบ
นี่
Apple CarPlay
ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มกดบนพวงมาลัยได้เหมือนกันนะครับ
กดตัว Navi ค้าง นะครับ
เห็นไหมฮะ
เนี่ยครับภาพของตัวระบบ Apple CarPlay จะขึ้นมาปรากฏบนหน้าจอแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เนี่ยเราใช้ iPhone ในการเชื่อมต่อ สิ่งที่การเชื่อมต่อเข้าไปเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า
การเชื่อมต่อของตัวระบบ Mirror Link นะครับ
Apple CarPlay
เราจะต้องสั่งงานผ่านตัวโทรศัพท์มือถือของเรา
ใส่เข้าไปนะครับตัวระบบตัวนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าเป็น
นะครับ
QPlay
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Mirror Link ของทาง
ผู้ผลิต
ตัวระบบ Apple นะครับ
จะเป็นโรงงานที่อยู่ในประเทศเกาหลี ดังนั้นเนี่ยสินค้าที่เราติดตั้งเข้าไปในรถลูกค้า
นี่ ถ้าเราไม่ต้องการเชื่อมแล้วนะครับ เราก็ปิดนะครับ โทษนะครับ ผมใช้มือเดียว แต่สักครู่นะครับ เราก็ทำการปิดระบบนะครับ Stop Mirroring จากมือถือเรา ระบบก็จะตัดกลับเข้ามาสู่โหมดที่เป็นโหมดเมนูปกตินะครับ ครับ ก็ระบบทั้งหมดในการใช้งานตัวที่เป็น Wireless Apple CarPlay นะครับ Android Auto MirrorLink กับตัว PORSCHE Cayenne 958 คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ